สวัสดีนะคะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องเจ๊ตังคนผู้ไทยเจ๊ตังพารวยนะคะ มาหอดมาถึงนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ที่ร้านของป้ารำนะคะ มาติดตามตัวเลขแนวทางของตำลาวนะคะท่านผู้ชมมาฝาก เอฟ ซี นะคะ วันนี้นะคะก็เป็นวันที่ ยี่สิบหก นะคะ เป็นวันพุธนะคะ ยี่สิบหก มีนาคมนะคะ พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ป้ารำไปใส่น้อคือบ่เห็นอยู่ร้านพี่น้อง เพิ่นขายปิ้งไก่ไก่สิหมดแล้วเนาะ อันนี้เพิ่นไหนห่อไว้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวไปถามเด็กหน่อยก่อนนะคะ น้องว่าป้ารำอยู่บ่
อยู่
เพิ่นเอาเลขเล่าแล้วบ่มื้อนี้
ยัง
ฮะเอายังทันได้เอาบ่ โอ้ น้องว่าฝันดีบ่ อืมแน่ปะนันผัดบอกว่าสิบอกเลขกับ เอฟ ซี เนาะบ่มีบ่เลขเด็ดนั่น ฮะ
เจ็ดสามแปด
ฮะ ตัวใดก็ เลขเล่าตัวใดก็ลูก
เจ็ดสามแปด
เจ็ดสามแปดพี่น้อง โอ้ <laughs> ได้เลขสามตัวแล้ววานนี้เจ็ดสามแปดเอาคือตรงกับทะเบียนรถคันนี้แท้สามแปดฮะ เพราะว่าน้องวานะคะ บอกเจ็ดสามแปดทะเบียนรถอีเมียบ่นี่ โอ้เก้าสามแปดลูกบอกเจ็ดสามแปด
เยี่ยม
ขอเลขเล่าน้ำเพิ่นวังหัน บอกในตัวหนึ่งเพิ่นว่า
อืม
เจ็ดสามแปดว่าสันโอ้
กุมารเจ้า
บอกครั้งแรกนะคะอ่าปลาร้ามาดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้วันนี้นะคะ ก็เพิ่นเฮ็ดร้านเรียบร้อยแล้วพี่น้อง งามงามนะคะอ่ะไปจะไดยับออกมาพี่เนี่ยจักหน่อย
จะเอาเหรอบอเด่น
ให้เอาเว้า
เอาเลยนะ
เอ้ยกันนั่นแล้วกสิถามซื้อๆว่า
เนี่ยไม่บอกว่าจะ
ได้ตัวเลขตัวใด เอาออกมาโซ่เนี่ยเป็นหยัง อ่ะเดี๋ยวรอดูตัวเลขนะคะ แนวทางของตำลาวของคุณป้ารำได้ตัวใด
แปดสองสาม
โอ้ได้มาแล้ว โอ้เฮาบ่ได้มาอันจุดเอมาเบิ่งตอนจุดก็บ่เป็นหยัง
โอ้ย เออ
ตัวเลขก็ได้เหมือนเดิมเนาะป้าเนาะ
แมน
อันเจ๊ตังบ่ได้มาหลายงวด เลขเขาอยู่บ่ครับป้า
บกเขา
โอ้หลุด
รุด
แต่ เอฟ ซี ก็ให้ตามคือเก่าเนาะ
ตามคือเก่าอันนี้เขาทิพจนจุดอันนี้
โอ้เพราะว่า เอฟ ซี เพิ่นก็เชื่อมั่นเนาะอันนี้คือตัวเลขนะคะ ที่ใครใครเป็นคนจุดคุณป้า
เขาทิพ
อ๋อน้องข้าวทิพย์นะคะ อันนี้เป็นเป็นคนจุดแม่นบ่
เจ้าของ แม่น
โอ้
พอดีมันมาขายของพอดีเมื่อวาน
อื
อันนี้บ่เลขออกเลขลาวบ่นี่
แมน
ที่ขอขอเลขไทยพร้อมเด้
ฮะ
ขอเลขไทยพร้อม
หมายความว่าขอรัฐบาลไทย
แม่น
แต่ว่าให้เอาไปเสี่ยงตำลาวด้วย แปดสองสาม
งามดีเนาะ
เอาผู้ใดเปิดเพลงนี่ บ้านเฮาบ่
บ่แล้วอยู่นี่
โอ้ก็แสดงว่าตัวเลขที่ป้ารำได้ขอเมื่อวานนี้บ่ค่ะ
แม่น
อ๋อ นึกว่าขอแต่เลขเล่าอย่างเดียวบ่แมน
ขอเลขไทย
ขอเป็นรัฐบาลไทยเนาะ
แม่น
อ่ะก่อนหน้านี้รัฐบาลไทยเพิ่นก็เคยให้อยู่ด้วยเนาะขอลาวออกไทยขอไทยออกลาว
อืม แม่นอันนี้ก็คือกันนี่สุข่อยยังว่าอยู่เดี๋ยวนี้สิเอาอยู่
อ่า ว่า
เลขลาวนี่แหล้วพร้อม เลขไทยพร้อมมันมันอยากออกตลบหลังแหม
แต่มันมักเป็นจังซั่นเนาะเลขเจ้า
เออตัวนี้มันคืองวดนี้บ่ออกผัดตามงวดหลังผัดออก
ค่ะ
จุดหาก่อนนี่ก็คือเดียว
ก็ ก็เลยจุดไว้เนิ่นเลย
เนี่ย
เพราะว่าสิได้เสี่ยงตำลาวนำ
เห็นอยู่บ่สอง เออสองสี่เนี่ยเห็นอยู่บ่
ค่ะ
ก็ยังถือเอาเจ้าว่าเอาจุดตั้งแต่งวดงวดก่อน
อื ม แต่ว่า
มันมาออกงวดตาม
เอฟ ซี ก็ถูกอยู่เด้เนาะเขาตามเลขของเจ้าค่ะ
ถือ แม่นเขาก็ถืออยู่แต่ว่าสิบ่ถือหลายเขาก็คือเฮานี่ล่ะ
ค่ะ แต่ก็ให้
ข้อยว่าจิ
เอฟ ซี เข้าใจเพราะว่าเลขปลาร้ามันมันมันจะเป็นได้แบบว่าคือ จะไทยออกลาว
แม่น
ลาวออกไทย
แล้วก็อยากออก งวดนี้บ่ออกผัดมาออกนำหลังบัดนี้
อืม
จักเป็นหยังแน่ล่ะคือบ่ออกตรงๆโลดมึงนี่บ่ให้งวดนี้
ฮะ
น้องแมวบ่ให้จักโตเลย
อ๋อเพิ่นอันนั้นแล้ว
ได้คลอดแล้ว
เอาคลอดแล้วบ่
คลอดแล้วหั้นบ่ให้
เออบ่ได้เลย นะคะ
บ่ให้จั่งซั้นแหล้วคันมันบ่ให้
อืมแสดงว่าบ่ได้เนาะ
แม่นเจ้าของมันบ่อยู่ไปได้อยู่อั่นข้อยร้องหาเฮ็ดจั่งใดก็บ่เห็น
ค่ะ ค่ะ อืมอ่ะสรุปตัวเลข
จ้ะ
นะคะก็จะเป็นแนวทางของ รัฐบาลไทยเนาะ แปดสองสาม
แปดสองสาม
แต่ว่า ให้เอาตำราวด้วย
ตำลาวพร้อม
ตำราวในวันนี้
จ้ะ
เมื่อนี้วันที่ยี่สิบหกนะคะมีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะเป็นวันพุธเนาะป่าเนาะ
อืม
ก็อย่าลืมตัดเลนเนาะป่าเนาะ
อย่าลืมตัดเลนเลขไทย
แปดสอง สองแปด แปดสามสามแปดแล้วก็สองสามสามสอง
อืม
นะคะ ฝาก เอฟ ซี ไว้นะคะสำหรับผู้ใดที่ติดตามตัวเลขแนวทางของ เอ่อรัฐบาลไทยแล้วก็ใครที่อยากได้ตามลาวให้เอาตัวเลขตัวนี้ไปเสี่ยงโชคลาภได้เลย
ไปเสี่ยงเบิ่งเนาะ
เนาะ
จ้ะ
อ่ะฝันบ่บัดนี้
ข้อยบ่บ่ได้ฝันหยังว่าฝันเทื่อเดียวฝันแต่เกิด
แมน หื
ก็ฝันเทื่อเดียวแต่พู้นแหล้ว
งวดเดี๋ยวก็บ่ทันได้ทายเด้โอ้ตะพุ่น
จั่งว่าข้อยบ่เคยฝัน เออข้อยบ่เคยฝันจักเทื่อก็ยังว่าฝันเทื่อเดียวน่ะมาอ้อกสามงวดสี่งวดอยู่หั้น
โอ โอ้ ฝันเธอเดียวออกสามงวดสิงวดนี้มีเลขสอบบ่ปะ
เออ
ในใจเจ้ามีเลขมักบ่
ข้อยมันเป็นคนตัดง่ายๆเนาะตังข้อยเป็นคนบ่มักเล่นน่ะนะ
อืม อืม
จุดให้ก็จุด แต่ว่าเจ้าของอะบ่ค่อยเล่นน่ะนะ
ย้ำเด้อพี่น้อง คือป้ารำแกไม่ชอบเสี่ยงโชค
อืม
แต่ว่าแกได้ลูกกอกแมวมาก็คือขอโชคเป็นหน้าที่การงานค้าขายร่ำรวย
แม่นข้อยมักจั่งซั้น
ค่ะ แต่ว่าที่จุดให้เพราะว่า เอฟ ซี ขอ
ว่าขอเขาให้
<laughs> ค่ะ กะสิเป็นตามนั้นอะไปเฮ็ดขายของให้เพิ่นก่อนนะคะ
ย้านเพิ่นเขาอาบน้ำ
ค่ะค่ะ เจ้าของร้าน
บ่แม่นเขาละบ่
ลูกสามสาวเพิ่นอาบน้ำเนาะพี่น้องเนาะ
ตายเอ้ยเขาแล้วตาย
อ่ะยังไงนะคะก็ฝาก เอฟ ซี ไว้นะคะสำหรับ
เปล่าอาบเปล่าแล้วเด้อ
ตัวเลขแนวทางนะคะ ของป้าลำย้ำเนาะเป็นรัฐบาลไทย
นั่นน่ะมันเป็นเว้น
แปด
มันเป็นเว้นเออ
แปดสองสามสองสามสองสามแปดหรือว่าสามสองแปดกลับไปกลับมาเนาะป้าเนาะ
อย่าเออ
ก็ให้ลองพิจารณาเบิ่ง
ไปเอาหนาบ่
เอาน้ำปัด
นะคะ
ไปไปโทรหาเขาที่เปิดมันมาอยู่
บ่เป็นหยังดอกมันอาบโดนปานนั้นสิ
หอยกระจานมันดนนี่แหละเนาะเพราะว่ามันสินุ่งเสือนุ่งผาเนาะ
ดูตัวเลข อีกครั้งย้ำตัวเลขอีกครั้งหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะนะคะสำหรับตัวเลขแนวทางของลูกกอกแมววันนี้นะคะ
เฮ้ยมึงอย่าอาบโดนเลยเด้อเฮ้ย
อ่ะใครเข้ามาแคปหน้าจอนะคะ
มันนับเอาเขาบ่สิว่าน่ะ
แปดสองสามสามสองแปดหรือว่าสองสามแปดหรือว่าสองแปดสามนะคะ
มันบ่กันร้าน
สามารถกลับไปกลับมาเป็นแนวทางได้นะคะ
โอ้
ลูกกอกแมวก็เอ่อเคยให้โชคนะคะตำไทยออกลาวตำลาวออกไทยนะคะ วันนี้ก็ให้ฝาก เอฟ ซี เสี่ยงโชค ขอให้โชคดีมีโชคลาภนะคะ ก็ขอให้เฮงๆปังๆรวยๆนะคะ
แล้วใจเย็นล่ะ
มันอยู่สิว่า
นั่งรอกัน
ย้ำเด้อพี่น้องเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ
รีบไปยังออกมาอยู่เดียว
นั่งรอก่อนนะคะแม่ค้าอาบน้ำอยู่
ย้ำเป็นเพียงแนวทางนะคะขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านใช้สติใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
ข้าเขาเขาอาบน้ำบ่อาบโดนก็จะบ่ได้อาบ
หอยคือตรงกับเลขทะเบียนรถอีกแล้วเหรอ
หึ
ทะเบียนรถเจ้าไหมของอันหมวยไหม
ของหวยบ่
สามแปดไหมเนาะทะเบียนรถมันก็ออกดีอยู่เด้เนาะ
ออกดูห่วย
เลขตัวนี้มันออกดีไหม
รถอันนี้ออกดู
สามแปดนี่อืออ่ะพี่น้องเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่นะคะ
ฝ่าเด้อถ่ากันเด้อน้ำเด้อ
ในคลิปหน้าไลฟ์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ
มันก็เอาน้ำอันนั้นได้อยู่
ค่ะท่านผู้ชมนะคะ เดี๋ยวแอดจะไปตามตัวเลขของแม่น้อยนะคะ มาฝาก เอฟ ซี เนาะสำหรับท่านไหนที่เข้ามาติดตามรับชมในคลิปนี้ เดี๋ยวจะไปติดตามตำลาวแล้วก็ตำไทยมาฝาก เอฟ ซี นะคะ ส่วนของน้องแอลนะคะ เจ๊ตังลงคลิปให้แล้วฝาก เอฟ ซี ไปดูด้วยนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ